Pordee.Enough สวัสดีค่ะพอดีนะค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พอดีได้ไปถ่ายรายการ Tiny Recipe กับทางช่อง Boomerang แปดสิบเก้า นั่นเองค่ะ
วันนี้พอดีจะไปถ่ายรายการ
แล้วค่ะ
Tiny Recipe ทางช่อง Boomerang แปดสิบเก้า ค่ะ พอดีก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะโอเคไหมเพราะว่าพอดีขึ้นไปถ่ายครั้งแรกเลยค่ะ
แล้วคราวนี้เขาเพิ่งลงมา แล้วพอดีค่ะ ก็ยังไม่เคยดูเลยค่ะ จะมาดูพร้อมเพื่อนๆทุกคนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดู react ของพอดีกันเลยนะคะ
มาแล้วตบมือดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tiny Recipe อาหารจานจิ๋วรายการทำอาหารจานจิ๋วสำหรับเด็กตัวจิ๋วที่จินตนาการไม่จิ๋วค่ะ และวันนี้พี่ลูกหวายนะคะ ก็อยู่กับผู้ช่วยคนเก่งของเรานั่นก็คือน้องพอดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีค่ะ มาจากกิจกรรมไอดอลประจำสัปดาห์ซีซั่นสองค่ะ
อ่าพอดีส่งอะไรมาแข่งเข้าประกวดในไอดอลประจำสัปดาห์
ตีขิมค่ะ
ได้เป็นเพลงอะไรอะ
ยอมจำนนฟ้าดินค่ะ
อันนี้ก็คือย้อนไปตอนที่หนูอายุหกปี
นี่เพลงอะไร
วันเกยตื้นค่ะ
<laughs> ลงเมื่อกี้พี่ก็บอกเพลงแล้วส่งยอมจำนวนฟ้าดินไม่ใช่เหรอคะ
ใช่
<laughs> พอดีส่งจนพี่เขางงแล้วส่งทุกซีซั่นเนี่ยค่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง
เดี๋ยววันนี้จะพาพอดีแล้วก็น้องๆทุกคนทางบ้านนะคะ มาทำเมนูมูสช็อกโกแลตกันค่ะซึ่งเมนูนี้เนี่ยบอกเลยว่าเอาใจคนที่ชอบ
เราจะทำมูสช็อกโกแลตกัน
<laughs>
กินช็อกโกแลตแบบเค็มๆมากๆเลยพอดีชอบทานช็อกโกแลตไหม มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะ
หนึ่งช็อกโกแลตแท้ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ตอนนั้นท่องไหมคะ
สองน้ำตาล
ท่องนานไหมนะคะ
ตอนนั้นเหรอคะก็น่าจะ
สามแป้งข้าวโพดสี่
ประมาณแบบ
ท่องทุกวัน
นม
กลางๆค่ะ
ห้าผงโกโก้
<laughs>
หกไข่แดง เจ็ดเนย แปดกลิ่นวานิลา
พูดเหมือนไม่มี energy เลยเหรอ
เก้าเกลือ
ทำไมอะคะ
ก็ส่วนผสมตกแต่งต่างๆนะคะ
ก็คือมันไม่ค่อยชินนะคะแต่แต่ถ้าพี่เขาชวนไปรอบต่อไปก็น่าจะ
ก็จะมีเป็นวิปปิ้งครีม มีเป็นสตรอเบอรี่เป็นใบมิ้นท์โรสแมรี่ แล้วก็เกล็ดน้ำตาล
ดีกว่านี้นะคะ
เออไม่ชินกับพี่ใช่ไหมคะ
ต่างๆที่เราชอบได้เลย พร้อมทำยัง
ใช่ค่ะเพราะว่าเพิ่งเจอกันครั้ง
พร้อมแล้วค่ะ
ไม่เหมือนกันเรา
แรก
พร้อมเลยมาเริ่ม
ถ่ายกันเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำกันที่ตัวมูสช็อกโกแลตกันเลยอย่างแรกนะคะ
ถ่ายกันเองก็น่าจะ
เป็นน้ำตาลทรายนะใส่มา
โล่งมากกว่าค่ะ
อ๋อ
ผงโกโก้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะครั้งแรก
แป้งข้าวโพด
ครั้งแรกก็ถือว่าทำดีแล้วนะคะ
เกลือป่นนะ
เออ <laughs> ชมตัวเอง โอ้โหไม่คนเร็วจังเลยคะเนี่ย
พี่เขาตัดเร็วค่ะ
ค่อยเทนมใส่ลงไปคนเรื่อยๆนะคะทุกคน กลิ่นวานิลานะคะ
นี่ค่ะตอนนี้ก็คือมันเริ่มเป็นสีแบบ
พอเขาเข้ากันในระดับหนึ่งแล้วนะคะทีนี้
เอ่อโกโก้เลยค่ะ
ส่วนนี้ของเราเดี๋ยวเราจะใส่ไข่แดงลงไปสองฟองนะ
อืมแดงของฟอร์มช่วย คนเร็วอีกแล้ว
ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเอาส่วนนี้ขึ้นตั้งไฟแล้วเดี๋ยวเราจะคนเป็นระยะ
พี่เขาตัดค่ะ
เราจะใช้เวลาที่คนเคี่ยวเขาประมาณสักแปดนาทีนะ ขั้นตอนนี้ก็มีความร้อนนะระวังนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราตอนนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าเขาจะดูเป็นแบบน้ำๆเนี่ยเดี๋ยวพอเราคนเขาไปเรื่อยๆเขาจะมีความข้นขึ้นนะคะ
อันนี้ต้องให้ผู้ใหญ่คอยช่วยใช่ไหมคะมันร้อน
ใช่ค่ะ ตอนแรกพี่เขาก็ถามนะคะว่าหนูคนไหมหนูบอกว่าไม่หนูกลัวลวกมือค่ะ
ตอนนี้ส่วนผสมของเราได้ที่แล้วนะจะสังเกตเห็นได้ว่าเขาจะมีความดูแบบข้นๆขึ้นนะ
อ่าฮะ
แล้วก็ดูขุ่นๆทีนี้เดี๋ยวเราปิดไฟเลยนะ แล้วเดี๋ยวเทส่วนผสมใส่ลงมาในชามอีกใบนะ เพื่อลดความร้อน
โอ้
ควันขโมงเลยค่ะ
มาทีนี้เดี๋ยวพอดีใส่ช็อกโกแลตลงมาให้พี่เลยค่ะ
พอดีเป็นลูกมือให้พี่ให้พี่หวาย
ใช่ค่ะ
เนยสดด้วย เดี๋ยวเราจะคนนะคะให้ตัวดาร์กช็อกโกแลตของเรานะเข้ากับส่วนของส่วนผสมหลักของเรานะ ส่วนนี้นะคะเราคนจนเขาเข้ากันแล้วนะเดี๋ยวเราพักเขาให้
ควันยังขึ้นอยู่เลยค่ะ
หายร้อนนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราเอาใส่ในถ้วยที่เราจะไว้ตกแต่งกันนะคะ
พอพอดีเห็นแล้วพอดีก็อยากกินครีมเลย
เราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้
เนาะ
แบบน่ากินนะคะ
One hour
One hour later.
นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็คือมูสช็อกโกแลตที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราเอาใส่ภาชนะเป็นแก้วหรือเป็นอะไรก็ได้นะที่เราจะใช้จัดเสิร์ฟนะคะแบบนี้เลยนะ
นี่ค่ะได้ออกมาใส่แก้วแล้วเย้
แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวนะ เขาก็จะหน้าตาแบบ
นี่
นี่
ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการตีส่วนของวิปปิ้งครีมที่ใช้ในการตกแต่งกันนะคะเดี๋ยวมาตีอันนี้เป็นวิปปิ้งครีมฝากพอดีใส่ลงมาเลย
มีความเริ่มเป็น เยลลี่แต่มันไม่ใช่เยลลี่มันเป็นมูสช็อกโกแลต แล้วก็ทำส่วนของวิปปิ้งครีม
ตามด้วยกลิ่นวานิลลาแล้ว
อ่าฮะ
ตอนแรกพอดีนึกว่าเขาแบบเหมือนมีวิปปิ้งครีมให้อยู่แล้วเราไม่ได้ทำเอง
ก็น้ำตาลไอซิ่ง แล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ตะกร้อไฟฟ้านะคะ
อือหือ
ตีส่วนผสมให้เขาฟูๆได้เลยนะคะ
แต่ปรากฏก็คือเราทำวิปปิ้งครีมเองด้วย
เจ๋งไหมอ่ะ
ก็ว้าวเลยค่ะ
ว้าวเลย
ใช่ค่ะ มันไม่เหมือนที่พอดีคิด
พี่เขาชวนไปทำ ก็เป็นเมนูที่แบบว่าทำได้
น่ากิน
น่ากินทำได้ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันน่ากินมากก็เลยทำได้ไม่ยากเท่าไหร่
โอ้ นี่พอดีเป็นลูกมือที่ดี
ใช่ค่ะ แล้วก็คือคอยเป็นลูกมือ ตอนบีบอันนี้หนูก็คือกลัวที่สุดเลยค่ะ
เออ
กลัวมันจะพลาด
อ๋อ ก็ทำได้ดีนะ
แต่พี่เขาก็บอกว่าสวย
ดูสิ ตัวเองก็ทำได้ดีแล้วดูสิจุ๊บ เฮ้ยมือเล็กๆเนี่ยมือใครเนี่ย
<laughs> วางพร้อมพี่หวายด้วย
เอ้ ยดูสิ ตกแต่งด้วย
น่ากิน
เกล็ดเกรด ว้าวว้าวว้าว
มือของเด็กเล็กๆเลย
มือใครคะ
มือหนูค่ะ
เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนสำหรับมูสช็อกโกแลตของเราเป็นไงบ้างหน้าตา
ทำเสร็จแล้วน่ากินมากค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบมูสช็อกโกแลตเข้มๆนะคะ พอทานคู่กับตัวครีมที่แบบว่ามีความหวานละมุนเบาๆอย่างเงี้ยก็บอกเลยว่าเข้ากันมากๆเลยที่สำคัญทำง่ายเนาะทำง่ายใช่ไหม
ง่าย
เออโอเคค่ะ ลองมาทำตามกันได้เลยนะ
เพื่อนๆสามารถรับชมรายการ Tiny Recipe ได้ทุกวันอังคารเวลา
เป๊ะค่ะตรงนี้เป๊ะ
สี่โมงเย็นทางช่อง Boomerang แปดสิบเก้า ค่ะ พบกันใหม่คราวหน้าว่าจะเป็นเมนูอะไร อร่อยแค่ไหน ห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้พาดีและพี่หวายขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ตรงนี้เป๊ะมาก <laughs> ภูมิใจตัวเองไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออนี่น่ารักน่ากิน
อันนี้ก็คือตอนทำเสร็จแล้ว
ใช่ วันนั้นแม่จำได้แม่ไปรอถ่ายใช่ไหมแล้วพอทำเสร็จอะแม่ก็หิวมาก เสร็จแม่เลย
แล้วแม่ก็เลยกินไป
เสร็จแม่เป็นถ้วยเลยค่ะ
เสร็จแม่แม่เป็นถ้วยเลยค่ะ
ใช่
อันนี้ใครตักนะคะ
เอ๊ะ จบแล้ ว
จบไปแล้วนะคะกับประสบการณ์ที่ได้ไปถ่ายรายการ Tiny Recipe กับทางช่อง Boomerang แปดสิบเก้า ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะได้ประสบการณ์อะไรมาบ้างคะ
ก็คือได้ความรู้เกี่ยวกับอาหาร แล้วก็ได้แบบแบบได้มา ทำอะไรใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยทำค่ะ วันนี้พอดีต้องขอบคุณนะคะที่ที่พี่ให้พอดีเป็นส่วนหนึ่งของรายการ Tiny Recipe ค่ะ
แล้วถ้าใครสนใจล่ะคะอยากชม
ถ้าใครสนใจอยากชมก็ดูได้ทางช่อง Boomerang แปดสิบเก้า ทุกวันอังคารเวลาสี่โมงเย็นนะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกก็ไปดูใน YouTube ของ Boomerang แปดสิบเก้า ย้อนหลังก็ได้ค่ะ
เขาจะมีเต็มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีแต่เมนูน่าอร่อยที่ทำง่ายด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พอดีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย